ดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิก
สามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน แล้วเราจะมีละครใหม่ๆมาให้ดูมากกว่าใครๆ วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ แค่กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่คำอธิบายใต้คลิปสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของพี่ชายเสี่ยวอูที่มาจากโลกอื่น พร้อมกับพลังพิเศษและความสามารถในการกลืนกินวงแหวนวิญญาณ เรื่องราวจะเริ่มต้นตั้งแต่แม่เสี่ยวอูยังไม่ตาย มาดูกันว่าพี่ชายเสี่ยวอูจะทรงพลังแค่ไหนและเมื่อเจอกับถังซานเรื่องราวจะเป็นยังไง มาติดตามกันได้นะครับสำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงเช้า 8 นาฬิกา ช่วงเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีและช่วงเย็น 18 นาฬิกานะครับสำหรับวันอาทิตย์กับวันจันทร์ เราจะลง 2 ช่วงเวลาเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือตอนเช้า 8 นาฬิกา ตอนเที่ยง 12 นาฬิกา 15 นาทีเรามารับชมตอนต่อไปกันเลยนะครับ เอาล่ะทุกคนไม่ควรจะออกจากบริเวณนี้ถังซานถือดอกไม้ใหญ่ไว้ในมือซ้ายอย่างระมัดระวัง สังเกตหมอกสีชมพูหนาทึบตรงหน้าเขาอย่างใจเย็น ทุกคนเห็นอย่างชัดเจนว่ามีหมอกคลุมสีม่วงที่มองไม่เห็นอยู่รอบตัวพวกเขาในเวลานี้ ไม่ว่าหมอกสีชมพูจะหนาทึบเพียงใด ลมที่พัดผ่านต้นไม้จะพัดแรงเพียงใด ดอกไม้สีชมพูก็ไม่สามารถลุกรานพวกเขาได้อีกต่อไป ในระยะ 10 เมตร สิ่งที่ข้าถืออยู่คือผลิตภัณฑ์สมุนไพรอมตะ ซึ่งมีผลในการทำให้พิษทั้งหมดเป็นกลาง ภายในระยะของมันพิษใดๆก็จะสูญเสียผลกระทบ อย่าออกจากบริเวณนี้เด็ดขาด หมอกหนาทึบนี้ดูเหมือนว่าจะถูกสร้างขึ้นโดยสัตว์วิญญาณ และมันก็คือกลุ่มสัตว์วิญญาณที่ล้อมพวกเราไว้ อาจารย์ใหญ่รู้ว่าตาของถังซานมองเห็นได้ชัดเจนและถามทันทีว่าเสี่ยวซาน เจ้าเห็นรูปร่างของสัตว์วิญญาณพวกนั้นไหม จากประสบการณ์ของเขาตราบใดที่ถังซานสามารถบอกลักษณะของสัตว์วิญญาณได้ เขาก็จะตัดสินใจได้ว่าเขาเผชิญหน้ากับสัตว์ตัวใด และมันจะง่ายขึ้นตามธรรมชาติที่จะจัดการกับมัน ถังซานกล่าวว่าข้าจะพยายาม ถังซานกระทุ่นกำลังภายในเฉียนเทียนโดยหลับตาลง แสงสีม่วงทองในดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นทันใด รัศมียาว2 ฟุตพุ่งออกมาจากดวงตาของเขาและเขาก็จ้องมองไปในทิศทางหนึ่ง สมุนไพรอมตะดอกไม้สีม่วงนี้ทำให้ดวงเนตรปีศาจสีม่วงของถังซานกลายพันธุ์ ไม่เพียงแต่จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นเท่านั้น แต่ยังมีพลังทะลุทะลวงมากขึ้นอีกด้วย ในขณะนี้ภายใต้การกระตุ้นเต็มที่ของถังซาน สายตาของเขามองทะลุหมอกหนา และเขาค่อยๆเห็นสัตว์วิญญาณที่อยู่รอบๆตัวของเขา เมื่อเขาเห็นสัตว์วิญญาณเหล่านี้อย่างชัดเจน เขาก็อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้าลึกๆ พละกำลังของสัตว์วิญญาณเหล่านี้ไม่ได้น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวก็คือมันมีมากเกินไป อาจารย์ มันเป็นสัตว์วิญญาณสีชมพูนั่นเอง อาจารย์ใหญ่ตกตะลึง เจ้าพูดถูกแล้วใช่ไหม แม้ว่าสัตว์วิญญาณสีชมพูจะมีพิษ แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างหมอกพิษในพื้นที่กว้างใหญ่ เพื่อโจมตีเราได้ แม้จะอยู่ในระดับหมื่นปีก็ตาม ถังซานกล่าวอย่างจริงจังว่าอาจารย์ ข้าแน่ใจ และข้ายังรู้ได้ว่าทำไมมีหมอกพิษที่รุนแรงเช่นนี้ เพราะว่าสัตว์วิญญาณสีชมพูหรือสัตว์วิญญาณสตรีสีชมพูอยู่ข้างนอกเป็นพันคน แม้ว่าส่วนใหญ่จะมีอายุเพียง10 ปี แต่ก็มีสัตว์วิญญาณสตรีสีชมพูมากมายเหลือเกิน เป็นไปได้อย่างแน่นอนที่จะใช้หมอกในตอนเช้า เพื่อปลดปล่อยก๊าซพิษออกมาได้มากขนาดนี้ อะไรนะ เป็นพันงั้นเหรอเป็นไปได้ยังไง ดวงตาของอาจารย์ใหญ่แสดงความหวาดกลัวและใบหน้าที่แข็งกร้าวของเขา ก็เปลี่ยนเป็นจริงจังทันที พวกเจ้ากำลังพูดถึงอะไร สัตว์วิญญาณสตรีสีชมพูอะไรกันหลิวเอ้าหลงอดถามไม่ได้ อาจารย์ใหญ่พูดด้วยเสียงที่ทุ้มลึกว่า สตรีสีชมพูเป็นสัตว์วิญญาณชนิดหนึ่ง มีลักษณะคล้ายแมงป่องเมื่อเทียบกับราชาแห่งพื้นโลกแล้ว มันด้อยกว่าโดยธรรมชาติ มันเป็นสัตว์วิญญาณกลุ่มหนึ่ง อุปนิสัยอ่อนโยนกว่า เพราะร่างกายเป็นสีชมพูและโปร่งใส พวกมันมีรูปร่างที่สวยงามและแวววาว พวกมันจึงมีฉายาว่า สตรีสีชมพูหรือบางคนอาจจะเรียกว่าสาวชมพู โดยทั่วไปแล้วพวกมันไม่ค่อยโจมตีมนุษย์โดยตรง และพวกมันจะหลบเลี่ยงมนุษย์ก็ต่อเมื่อพบกับวิญญาจารย์เท่านั้น จำนวนของสตรีสีชมพูในแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์อาจมีตั้งแต่ 10 ถึง 100 และมีผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุด1คน เพื่อไม่ให้ถูกแซงหน้าโดยสมาชิกกลุ่ม หากมีสมาชิกกลุ่มที่พัฒนาเร็วเกินไป พวกมันจะเป็นผู้ทรงพลังที่สุด และอาจถูกฆ่าโดยผู้นำตระกูล สิ่งนี้ทำให้สัตว์วิญญาณประเภทนี้แทบจะไม่ปรากฏตัวในระดับหมื่นปีเลยแม้แต่ระดับหมื่นปีก็มีน้อยมาก ผู้รันเต๋อขมวดคิ้วและพูดว่า แล้วความสามารถในการโจมตีของสัตว์วิญญาณตัวนี้คืออะไร มันเป็นแค่พิษงั้นเหรอ อาจารย์ใหญ่พยักหน้าและกล่าวว่าใช่แล้ว พิษของมันก็ไม่ได้ร้ายแรงนัก เช่นเดียวกับแมงมุมปีศาจหน้าโคนที่ถังซานล่าเมื่อตอนต้น พวกมันเป็นศัตรูกันตามธรรมชาติ แมงมุมปีศาจหน้าคนสามารถฆ่าสัตว์วิญญาณสตรีสีชมพูได้เป็นร้อยตัวอย่างง่ายดาย ในบรรดาสัตว์วิญญาณที่โจมตีด้วยพิษ พวกมันถือว่าด้อยกว่ามาก พิษของพวกมันพิเศษมากเป็นพิษชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดความตื่นเต้น การสูดดมเข้าไปเพียงเล็กน้อยจะไม่เป็นอันตราย แต่จะทำให้สัตว์เกิดความตื่นเต้น แต่ถ้าเราสูดดมเข้าไปมากเกินไป เราจะค่อยๆเกิดความตื่นเต้นและเมื่อความตื่นเต้นไปถึงระดับหนึ่งพลังชีวิตของเราจะถูกดึงดูดออกไปจนหมดสิ้นเป็นเพราะความอ่อนแอของพวกมันเองที่ทำให้พวกมันพัฒนาได้ยากขึ้นและกลายมาเป็นอาหารของสัตว์วิญญาณระดับสูงมากมาย หากตามที่เสี่ยวซานบอกสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้กลุ่มสตรีสีชมพูเป็นพันตัวข้าก็ต้องสรุปได้ว่าจะต้องมีผู้นำสตรีสีชมพูอยู่ในกลุ่มนี้แน่ๆผู้นำสตรีสีชมพูหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจักรพรรดินีสีชมพูเมื่อจักรพรรดินีสีชมพูชนิดนี้ปรากฏตัวขึ้นมันเกิดจากการกลายพันธุ์เผ่าจะรวมตัวกันเป็นพื้นที่กว้างและยึดครองเผ่าเป็นอาหารเนื่องจากความแข็งแกร่งของเธอแข็งแกร่งกว่าสตรีสีชมพูทั่วไปมากแม้ว่าจะมีความเสี่ยงที่จะถูกกลืนกินแต่สตรีสีชมพูส่วนใหญ่ก็เต็มใจที่จะติดตามเธอสตรีสีชมพูเพียงคนเดียวไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับวิญญาจารย์ระดับ10ได้แต่พิษที่จักรพรรดินีสีชมพูหลั่งออกมาก็เพียงพอที่จะทำให้วิญญาจารย์ระดับ50ตื่นตระหนกจนตายได้พิษพิเศษนั้นป้องกันได้ยากและสามารถแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายผ่านผิวหนังได้ด้วย สตรีสีชมพูนับพันคนมารวมตัวกันที่นี่เพื่อที่จะปล่อยหมอกพิษเพื่อวางยาพิษให้พวกเราทุกคนที่นี่ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมสตรีสีชมพูที่อารมณ์ดีมาตลอดถึงได้เป็นศัตรูกับพวกเราขนาดนี้ดูเหมือนว่ามันจะมาที่นี่เพื่อซุ่มโจมตีเราในขณะนั้น ผู้รันเต๋อก็พูด ถังซานคิดเงียบๆอยู่ในใจ ในเวลานี้เมื่ออาจารย์พูดเช่นนี้เขาก็พูดว่าอาจารย์ท่านคิดว่ามันเกิดจากราชาแห่งพื้นโลกเมื่อกี้นี้หรือไม่ราชาแห่งพื้นโลกก็เหมือนกับสตรีสีชมพูทั้งหมดก็เป็นสัตว์ประหลาดแมงป่องบางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับกันก็ได้ ดวงตาของอาจารย์ใหญ่เป็นประกายเป็นไปได้งั้นเหรอเป็นไปได้หรือไม่ที่จักรพรรดินีสีชมพูของเผ่าพันธุ์นี้ และราชาแห่งพื้นโลกจะกลายเป็นพันธมิตรกันมันเป็นไปได้มากภูมิปัญญาของสัตว์วิญญาณจะเพิ่มขึ้นตามระดับการฝึกฝนแม้แต่จักรพรรดินีสีชมพูก็ยังเป็นสัตว์วิญญาณที่เปราะบางที่สุดตัวหนึ่งราชาแห่งพื้นโลกเป็นผู้มีอาภิสิทธิ์เหนือสตรีสีชมพูและรอยแยกของลาวาของราชาแห่งพื้นโลกยังมีผลต่อแมงมุมปีศาจหน้าคนอีกด้วยหากจักรพรรดินีสีชมพูปกป้องมันโดยแลกกับการอุทิศตนของเธอเองตามทฤษฎีแล้วมันเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกัน หลังจากได้ยินเช่นนี้ฟู่รันเต๋อก็พูดอย่างเบาๆว่า ดูเหมือนว่าเราจะฆ่าสามีของใครบางคนและตอนนี้พวกเขาก็ได้แก้แค้นแล้วพิษแค่เล็กๆน้อยๆแบบนี้ชายชราคนนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยมือเดียวตูกูป๋อกล่าวอย่างเบาๆจากด้านหลังเขา เซียวโจ เจ้าอยากจะให้ชายชราคนนี้ช่วยเจ้าไหม ถังซานรักษาอาการป่วยของข้าดังนั้น การช่วยเขาจึงไม่ใช่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ตูกูป๋อพูดต่อ เซียวโจยิ้มจางๆและพูดว่าผู้อาวุโสตูกูป๋ออย่าเพิ่งใช้มันเลย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเซียวซาน พวกเขาต้องสามารถแก้ปัญหาได้แน่นอน ใช่แล้วปีศาจเฒ่าตูกูป๋อตอนนี้เจ้ายังชอบยุ่งเรื่องราวชาวบ้านอยู่อีกงั้นเหรอ เฉินชินกล่าวอย่างสบาย ตอนนี้เป็นเรื่องของเด็กๆ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเขาเถอะ กูหลงพูดต่อ ตูกูป๋อยิ้มจางๆและพูดว่า ข้าเกรงว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บ เสี่ยวจูยิ้มและพูดว่า เมื่ออยู่กับน้องชายของข้าเสี่ยวซาน ทุกอย่างจะได้รับการแก้ไข เสี่ยวจูเชื่อมั่นในตัวของถังซานมาก เขาใช้ชีวิตอยู่กับถังซานมาหลายปีตั้งแต่สมัยเด็ก เขาจึงรู้ว่าถังซานทรงพลังแค่ไหน และก่อนหน้านี้ อาจารย์ได้วิเคราะห์ว่า หมอกพิษของสตรีสีชมพูนับพันคน ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เราไม่ควรประมาทเมื่อกี้นี้ เราก็ถูกรุกรานโดยพิษไม่มากก็น้อย ถ้าไม่ใช่เพราะดอกไม้สีม่วงที่เป็นพิษประหลาดของเซียวซาน สถานการณ์คงบอกได้ยากเซียวซาน เจ้ารู้เรื่องยาดีมาก เจ้ามีคำแนะนำอะไรไหม ถังซานกล่าวว่าท้ายสุดแล้ว สตรีสีชมพูก็ขาดพลังโจมตี เราควรใช้ความแข็งแกร่งของเราดีกว่า ตราบใดที่เราจัดการรูปแบบที่หนาแน่นก็เพียงพอแล้ว จะดีที่สุดหากสตรีสีชมพูไม่สามารถอดทนได้ ตราบใดที่เราสามารถจัดการจักรพรรดินีสตรีสีชมพูซึ่งเป็นผู้นำได้ สัตว์วิญญาณที่เหลือก็คงจะล่าถอยไปตามธรรมชาติ ตราบใดที่ทุกคนอยู่ภายในเส้นผ่านศูนย์กลาง 10 เมตร จากศูนย์กลางของข้า มันก็สามารถที่จะรับประกันได้ว่า พวกเขาจะไม่ถูกรุกรานจากพิษ ผู้รันเต๋อพยักหน้าและกล่าวว่าเอาละตกลง ไม่น่าจะสายเกินไปเสี่ยวซาน เนื่องจากเจ้าสามารถมองเห็นโลกภายนอกได้ เจ้าจึงสามารถชี้ทางได้เสี่ยวโจและผู้อาวุโสโปรดช่วยข้าดูทางด้วย เอ้อหลงกับอาจารย์ใหญ่อยู่ข้างหน้ามู่ไปพวกเจ้าอยู่ตรงกลาง และดูแลปกป้องเสี่ยวซาน เสี่ยวเอ้าและหลงหลง โดยเฉพาะดอกไม้สีม่วงพิษในมือของเสี่ยวซาน เอาละไปกันเถอะ ภายใต้การชี้นำของถังซาน โดยใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรอมตะ ดอกไม้สีม่วงพิษ เพื่อต้านทานสารพิษ ทุกคนเดินไปข้างหน้าด้วยความระมัดระวัง การตัดสินของถังซานนั้นถูกต้องมาก ผู้นำของกลุ่มสตรีสีชมพูนี้ก็คือจักรพรรดินีสีชมพูและยังเป็นสหายของราชาแห่งพื้นดินอีกด้วย สัตว์วิญญาณมีวิธีการสื่อสารระหว่างสัตว์วิญญาณ เมื่อราชาแห่งพื้นดินตาย เขาจะปล่อยกลิ่นออกมาโดยธรรมชาติ เพื่อแจ้งให้จักรพรรดินีสีชมพูทราบ และลมหายใจของหมาหงจิ้น ก็ยังมีกลิ่นของราชาแห่งพื้นโลกติดมาอยู่ดังนั้น เขาจึงถูกผู้อื่นตามหาโดยธรรมชาติโดยมาที่นี่ วงล้อมทั้งหมดของสตรีสีชมพูนั้นไม่ใหญ่มากนักแต่ในไม่ช้าถังซานก็ค้นพบว่ามันดูผิดปกติ ขณะที่พวกเขาเคลื่อนที่บริเวณโดยรอบก็เคลื่อนที่ตามไปด้วยขณะนี้แม้ว่าหมอกในตอนเช้าจะค่อยๆจางลงภายใต้แสงอาทิตย์แต่ยังคงมีชั้นของก๊าซพิษสีแดงอยู่รอบๆเพียงแต่บางกว่าเดิม ถังซานหยุดและพูดขึ้นว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลสตรีสีชมพูพวกนี้ก็เคลื่อนไหวตลอดเวลาด้วยเรามองไม่เห็นอะไรชัดเจนเลยแถมเรายังอยู่ในป่าด้วยความเร็วของเราถูกจำกัดถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เราทำได้แค่อยู่ท่ามกลางพวกมันเท่านั้นถึงแม้ว่าเราจะมีสมุนไพรอมตะดอกไม้สีม่วงแห่งพิษนี้อยู่ก็ตามเราไม่สามารถทำแบบนี้ต่อไปได้ เสี่ยวเอ้าเตรียมไส้กรอกเห็ดไว้ด้วย จุดประสงค์ของถังซานนั้นง่ายมาก ด้วยความสามารถในการบินที่รวดเร็วมากซึ่งได้มาจากไส้กรอกเห็ดบินทุกคนสามารถผ่านพื้นที่หมอกพิษได้อย่างรวดเร็วจากนั้นก็ฆ่าสตรีสีชมพูที่อยู่ข้างนอกและสถานการณ์ที่ไม่ตอบโต้ก็จะคลี่คลาย เอ้าซือคาเกือบจะหมดพลังวิญญาณของเขาแล้วและได้สร้างไส้กรอกเห็ดบินสำเร็จ12ชิ้น หลังจากที่ฟื้นฟูเล็กน้อยทุกคนก็เริ่มที่จะลงมือกัน หลังจากกินไส้กรอกเห็ดบินแล้วทุกคนก็ลอยขึ้นไปในอากาศก่อนด้วยความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของเอ้าซือคาไส้กรอกเห็ดบินไม่เพียงแต่เพิ่มความเร็วแต่ยังเพิ่มระยะเวลาประมาณ10วินาทีด้วยแม้ว่าจะยังไม่นานนักแต่ระยะเวลาแค่นี้ก็เพียงพอให้พวกเขาบินออกจากบริเวณหมอกพิษได้โดยตรงหมอกพิษสีชมพูถูกทำลายด้วยลมหายใจของสมุนไพรอมตะดอกไม้สีม่วงพิษ และหมอกพิษหนักก็ลอยผ่านจากทั้งสองด้าน เมื่อทักษะความสามารถในการบินของไส้กรอกเห็ดบินหมดไปประมาณครึ่งหนึ่งดวงตาของทุกคนก็แจ่มใสขึ้นทันทีและทิวทัศน์โดยรอบก็ชัดเจนขึ้นในทันใดเมื่อพวกเขาบินได้พวกเขาก็รีบออกจากวงล้อมหมอกพิษแล้วหลิวเอ้าหลงส่งเสียงคำรามออกมาอย่างแหลมคมแกว่งเอวไปมาและร่างของเธอก็ลงสู่พื้นทันที ราวกับดาวตกที่ไล่ตามดวงจันทร์เปลวไฟจากด้านหลังของเธอก็พุ่งใส่สตรีสีชมพูขณะที่เธอลงสู่พื้นและทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากด้านล่าง ทุกคนมองลงมาเพียงเพื่อที่จะสามารถมองเห็นสัตว์วิญญาณหนาแน่นใต้เท้าของพวกเขาและใบหน้าที่แท้จริงของจักรพรรดินีสตรีสีชมพูมันปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา ตามที่อาจารย์ใหญ่ได้บรรยายไว้มันเป็นแมงป่องสีชมพูใสราวกับคริสตัลสีชมพูที่แกะสลักไว้แต่ละตัวมีความยาวประมาณ2 ฟุตวนเวียนอยู่บนพื้นดินมีหมอกพิษสีชมพูอ่อนๆควบแน่นออกมาจากร่างกายของพวกมัน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ